ร้อยยี่สิบพอจะได้ลดไปให้นะจะมาช่วยกัน อันนี้นะคะพี่กุ้งสี่ตัว กุ้งสี่ตัวไปยัง
เขาบอกให้นั่งไปนั่งในมัสยิดเออปลาหมึก
พี่ พี่กุ้งสี่ตัวไปยัง เดี๋ยวไปนั่งในพานในซอยมัสยิด ข้าวเด็กพอนะ กุ้งกะหรี่อย่างเดียวก็พอไหมลูก พอกินแล้วนะน้ำปานใส่กุ้งให้หลานไปที่เราสี่ตัว อ่า จะได้คิดไอ้นั่นไปปลาหวานเดี๋ยวไปแบ่งกันนะคะ เดี๋ยวทานไม่หมดแล้วเสียดายของ เพราะเจถึงใส่กุ้งไปแถมไปให้เยอะ นะ ข้าวอีกถ้วยใส่อะไรคะ
เอาผัดผัดปลาอันเนี้ยค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวยายเดี๋ยว ผัดปลาแล้วเติมอะไรไหมคะ
เอ่อถ้าใส่ปลาหมึกด้วยเท่าไหร่อะคะ
ได้ค่ะปลากับปลาหมึกเก้าสิบบาท
ห้าสิบได้ไหมอะ
เก้าไม่ได้ เดี๋ยวแถมหนวดให้
โอ้แถมหนวดด้วยอะเอานั้นแถมกระเทียมด้วย
เดี๋ยวแถมหนวดให้ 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 เดี๋ยวแถมหนวดให้
เอาแถมกระเทียมด้วยเยอะๆนะคะ
ได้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 ค่ะได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ป้าติ๋มแถมหนวดให้ด้วยเห็นไหม
อันนี้นะคะ ใส่แล้วค่ะ นะคะ
เออเห็นไหมโต๊ะโต๊ะโต๊ะเขา
นะคะชุดนี้นะ
สวัสดีค่ะทุกคน
แขวนไว้ใส่ถุงขยะ
วันนี้มาทานอะไรกันคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะ
บางลำพูค่ะบางลำพู
บางลำพูจ้าบางลำพู
ตอนนี้อยู่ที่หน้ามัสยิดจักรพงศ์นะจ๊ะ มาทำอะไรจ๊ะดูนี่จ้ะนี่จ้ะ
อาหารค่ะ
ข้าวแกงป้าติ๋ม
ป้าติ๋มนะคะ
เราจะมารีวิวทีละจานเลยจ้ะนี่ของใครคะสี่สิบบาท อันนี้สี่สิบ อันนี้ของจีเบนเจ็ดสิบ อันนี้ของไอชา
เดี๋ยวก่อนอันนี้ระวังระวังงบมา
เก้าสิบเก้าสิบ
ไอ้ชาเก้าสิบแล้วไหน
กัน ไม่เราเราระวังงบมาคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
อันนี้อันนี้เก้าสิบ อ่า อันนี้ของจิจุ ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งโอ้ยพอดีเป๊ะเลยชูใช้งบ
โหพอดีเป๊ะเลยใช้งบ
ของเราก็ร้อยหนึ่ง
อันนี้ของใคร
ของที่ซ้า
ของจิซะ
ของที่ซ้า
เท่าไหร่ เจ็ดสิบ
เอาเก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบ อันนี้ถูกสุดค่ะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
อันนี้ปลาผัดสี่สิบใช่ไหม
สี่สิบ
สี่สิบบาท
กะหรี่
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ อันนี้ของใคร
อันนี้เก้าสิบบาทของจีนาเองปลาหมึกป้าติ๋มแถมหนวดให้แถมไข่ด้วยเห็นไหมเห็นไหมนี
อ๋อ
ป้า
โอ้โ
่
ติ๋มป้าติ๋มน่ารัก
ห เออ
บอกป้าติ๋มว่า
อันนี้ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ห้าสิบบาทเนี่ยเก้าสิบบาทเก้าสิบ
อันนี้เก้าสิบอันนี้ร้อย
อ๋อเก้าสิบ
บาท
หนึ่ง
บอกป้าติ๋มว่ามีห้าสิบบาทกินได้ไหมป้า
เพราะว่าไก่ลูกสาม
อ๋อ
ติ๋มบอกขับ
ขำ
สามอันนี้ร้อยหนึ่งเหรอจานนี้ร้อยหนึ่ง
ใช่ใช่
โอล่าถูกสุดเลยยี่สิบบาท
จานนี้ร้อยหนึ่งอ่า
อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันจ้ะ ตอนนี้เรากำลัง ชิมแต่ละจานอยู่นะ
อร่อยนะ อร่อย
อ๋อ มาแล้วนี่นะใครเอ่ยชานม
โอ้โหใครสั่งวะเนี่ย
อ่ะชานมใคร
อันนี้ชาดำลูกหนูหนูหนู
อ่ะชาดำ
แอบนะลูก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่มี อืมมาแล้วอ่ะกุ้งอ่ะอุ้ยตายจะเป็น
นี่
โอเค
อ๋อ นี่อื
อ มื
ม น่ากินน่ะ
ตายแล้ว อืมปลาหมึกอร่อยว่ะปลาหมึกกระเทียมอ่ะ
ไม่น้องถูกค่ะ
อืม
อยากลองกินอ่ะ
เอากุ้งมาเชิญป่ะ น้องถูก
เออขโมยหมดเลยไอ้ห่าเดี๋ยวมันนอนหัวไก่เองนี่
อยากลองกินอ่ะ
ไม่ขอกินกะหรี่
อยากลองกินอันนี้
อืมเดี๋ยวเป็นผักให้
หมูปิ้งสับ
ให้น้องชิม
ยืนดีกว่า มันหลุดยัง มันหลุดยัง